แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต 7 ครับ เดิมทีก็ตั้งใจจะมาหาพี่น้องในฐานะประชาชนคนหนึ่งครับ บังเอิญว่าทางไอติมกับพี่เบนเข้ามาพอดี จริงๆแล้วครับ มาสังเกตการการชุมนุมมาสักชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ก็พยายามรับฟังว่าตอนนี้พี่น้องตกหล่นอะไรแล้วตอนนี้ยังไม่มีที่อาบน้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวพวกเราพรรคก้าวไกลจะประสานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อมาอำนวยความสะดวกเรื่องพื้นที่อาบน้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เริ่มทำแล้วใช่ไหม โอเคครับ ก็ยืนยันนะครับว่าอย่างที่พี่เบนได้บอกไปนะครับ สิทธิการชุมนุมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนคนไทยทุกคน ที่มีอยู่แล้ว และพวกเราพรรคก้าวไกล ยืนยันสิทธินี้ของพี่น้องทุกคนนะครับ และพร้อมจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องทุกคนในวันนี้นะครับ ขอให้ปัญหาของพี่น้องทุกคนได้ถูกแก้ไข อย่างยั่งยืนนะครับ ขอบคุณครับ